ครับวันนี้ผมจะมาบอกทุกคนว่า ผมจะขอ ลาออกนะครับ ผมจะเลิกทำ YouTube นะครับ ผมขอบอกนะทุกคนว่าผมขอเลิก
จากนี้ก็จะไม่ทำ YouTube ผม
YouTube แล้วนะครับเลิกทำ YouTube แล้วนะทุกคนครับ เป็น YouTube เก่านะก็ได้
คงไม่ได้เจอกันแล้วช่อง
จะ ช่อง ช่องใหม่
พวก เอฟ ซี ผม
แต่ว่าผมจะลากันนะ
จะลา
TikTok นะครับ
ผมฝากไว้สำหรับ TikTok ผมแล้ว
TikTok ไม่ทำแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
YouTube เพราะ ไม่ค่อยลงอะไร นะครับ ก็จะเลิกเลิก YouTube ไปกัน ผมจะไม่ทำ YouTube นะทุกคน สำหรับใครที่ดูผม ก็ ผมฝากไว้ที่นี้เลยกันนะครับว่า เลิก เลิก YouTube แล้วนะครับ ไม่ต้องติดตามก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเลิกแล้ว วันนี้ไม่ได้ พูดให้ใครนะ เพราะว่าผมเลิกแล้ว เพราะว่าผมเล่นแต่ YouTube นะทุกคน YouTube ผมนะผมจะบอกนะว่าเป็นชื่ออะไรนะ เป็นชื่อ TikTok ผมชื่อว่า จะเปลี่ยนชื่ออยู่นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่ออยู่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอพูดนี้ก่อน เอ่อผมที่ผมจะเลิกนะ เพราะว่า ผมไม่รู้ผมจะลงอะไรดีแล้วผมก็ ไม่อยากอ่า ถ่ายคลิปสองคลิปนะทุกคน ผมเลยแบบเลิกแม่งเลยทุกคน เอาวันนี้ทุกคนนะครับผมขอเลิก YouTube นะครับ คงจะไม่ได้เจอกันหลายวันเป็นอาทิตย์เลยนะครับทุกคน เพราะว่า ผมก็คงไปเล่น TikTok สบายนะทุกคน อืม เจอกันนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับที่ใครกำลังดูผมหรือ เป็น เอฟ ซี ผมก็ตามนะครับ ผมก็บอกไว้แค่นี้แหละ เพราะว่าผมเลิกทำ YouTube แล้วนะครับ